เขียนไปหนึ่งพันเร็วๆ
ฉันนั่งดูดมาที่หน้าหินอ่อน
เดี๋ยวปิดแล้วเร็ว
เป็นเวอร์ชันที่แตกต่าง ใช่ใช่ไปถ่ายถ่ายรูปก่อนดีกว่าเนาะ
ๆหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะตอน
อ่า ได้ข่าวว่าปีหน้าแม่จะหามาใหม่อีกครั้งใช่ไหมครับ
หาไหมครับแม่
ใช่ไหมครับแม่
แม่นั่งยิ้ม
แม่ขอปรึกษากันก่อน
คุณแม่ท่านเจ้าภาพครับ
แม่นั่งยิ้ม
ประคองปูนเจริญแล้วก็ คุณแม่น้อยธนิกุลครับปีหน้าจะหาใหม่ใช่ไหมครับ แม่อย่าคิดนานสิครับ
แม่เครียดเครียด
ถ้าแม่คิดนานไรอันใจหายนะครับเนี่ย
แม่ แม่อย่าเครียดสิแม่
อ่าถ้าเกิดใครอยากให้คุณแม่หาไรอันมายืนตรงนี้อีกในครั้งหน้าเสียงปรบมือกับคุณแม่ด้วยครับ
ตบมือค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
ข้างล่าง
เซลฟี่นะคะรอบนี้เซลฟี่
หนึ่งสองสาม
อ่าเตรียมตัวนะครับขอมือสูงๆขอเสียงดังๆแบบไม่ต้องเกรงใจใคร นับหนึ่งสองสามเย้ อีกสักทีครับนับหนึ่งสองสามเฮ้
ครับผม
แถมให้นิดนึงหนึ่ง
พี่อย่าแกล้งน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังกำลังจำแล้วเมื่อกี้
อ่ะ
กำลังจะ
จำเด้งขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
พี่ขอโทษ
อีกทีอีกทีอีกที
พี่ขอโทษ อีกทีนะอีกทีนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในภาพนี้นะครับผม
เดี๋ยวหลังจากนั้นไหม
ผมจะนับหนึ่งสองสามครับขอขอมือสูงๆทุกคนนะครับอ่ะนับหนึ่งสองสามเย้
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ใครอยากให้ข่าวหน้าไรอันมาอีกขอเสียงหน่อยแล้ว คุณไรอันครับ
ครับ
มีคนเขียนจดหมาย มาเขียนมาตามขอบนี่ว่าขอให้ร้องเพลงโชคดีครับแฟน
โอ้โห ตาดีเลยเนี่ย
คุณอย่าพลิกสิ
โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชายโชคดี ทุกคน บายบายครับแฟนๆผมนี้ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้ามน หากบุญช่วยพา คราวหน้า ผมไม่คน หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ด่วนลืม หากเท่ากัน